และแล้วเรื่องราวของไคโดก็มาถึงบทสรุปและจุดจบในตอนนี้แล้วครับเรื่องราวตรงนี้จะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าจะเป็นไปตามสิ่งที่เพื่อนๆคาดหวังหรือเฝ้ารอมาอย่างยาวนานหรือเปล่าเรามาฟังกันดูในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดตแบบเร่งด่วนครับสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบเก้า ครับก็ค้างจากตอนที่แล้วนะครับผมที่ลูฟี่กับไคโดเนี่ยกำลังซัดกันอยู่นะโดยทั้งคู่ครับบอกว่าเนี่ยจะเป็นท่าตัดสินนะครับผมจะซัดกันทีเดียวเอาให้รู้เรื่องเลยนะครับ เดี๋ยวดูครับว่ามันจะตัดสินกันจริงๆไหมผมมึงตัดสินกันมาหลายรอบเลยผมไม่ไม่จบสักทีนะครับผมอ่ะมาดูดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะชื่อตอนอย่างเป็นทางการตอนนี้ครับมีชื่อตอนว่าโลกที่เราควรปรารถนาครับผมโดยตอนนี้ครับก็จะมีการย้อนอดีตของไคโดด้วยครับเราจะได้เห็นไคโดในวัยเด็กครับผมที่อยู่ในอาณาจักรวอดก้าครับและในอีกไม่กี่ปีต่อมาครับตัวไคโดเนี่ยก็ได้พบกับหนวดขาวครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยหนวดขาวก็มาขอพบกับไคโดครับแล้วบอกว่าเฮ้ยเจ้าไคโดล็อกเนี่ยรู้สึกสนใจแกนะเว้ยอยากจะพบแกหน่อยนะครับอะไรประมาณนั้นนะและเหตุการณ์ครับก็ตัดมาทางด้านไลโซครับโดยน้ำของไลโซที่ใช้ดับไฟในเกาะโอนิงาชิมะเนี่ยครับผมมันจะมีน้ำบางส่วนเนี่ยที่ไหลออกมาจากนอกปราสาทครับแล้วน้ำเนี่ยมันก็จะไปโดนเมฆเปลวอัคคีครับก็ทำให้เมฆเปลวอัคคีเนี่ยหายไปครับแต่ว่าทางด้านโมโมครับก็พยายามที่จะสร้างเมฆเปลวอัคคีใหม่ขึ้นมาครับทางด้านลูฟี่เนี่ยมีการบอกครับว่าเขาอ่ะต้องการที่จะสร้างโลกที่ไม่ต้องมีเพื่อนคนไหนของเขาอดตายครับจากนั้นเนี่ยลูฟี่ก็โจมตีไคโดครับแล้วก็กลายเป็นว่าเป็นทางไคโดนะครับผมที่ตกไปยังพื้นของนครหลวงบุปผาครับแล้วก็จะมีการย้อนอดีตของไคโดอีกครั้งหนึ่งครับไคโดมีการบอกกับคิงครับว่าจอยบอยนะครับผมเป็นคนที่จะสามารถเอาชนะตัวไคโดได้ครับก็จะเป็นการอัปเดตแบบเร่งด่วนเลยนะผมสำหรับเนื้อหาในตอนนี้ครับต่อมาครับเรามาพูดคุยวิเคราะห์ท้ายคลิปกันต่อครับถึงแม้ว่าข้อมูลแรกที่ออกมาครับจะเป็นข้อมูลแบบสั้นๆนะครับผมแต่อย่างที่ผมเล่าไปเลยครับผมเราก็จะเห็นว่าเป็นข้อมูลที่โคตรอภิมหาจะสำคัญเลยครับผม เพราะว่าในตอนท้ายนะครับผมลูฟี่ซัดไคโดซะตกพื้นไปแล้วใช่ไหมครับผมนั่นก็แปลว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงครับว่าในการโจมตีครั้งล่าสุดของลูฟี่ครับจะทำให้ไคโดนั้นได้รับความพ่ายแพ้ครับอาจจะเป็นการยัดเยียดความพ่ายแพ้กับไคโดไปซะแล้วครับสำหรับลูฟี่ครับคือถ้าเกิดว่าไคโดมึงไม่เล่นมุกประมาณว่าแบบกูเป็นแมวเก้าชีวิตอะไรเงี้ยนะผมคือโดนซัดขนาดนี้แล้วแบบยังไม่แพ้ยังสู้ต่อได้ครับเป็นอภิมหาตัวโคตรโกงพลังชีวิตไร้ขีดจำกัดนะครับผมไคโดก็ควรที่จะหมดสภาพแล้วชัยชนะครั้งนี้เนี่ยมันก็ควรที่จะเป็นของลูฟี่ไปแล้วนั่นเองครับแล้วก็คือมีการตอกย้ำนะครับผมในการย้อนดีเด่นด้วยการที่ไคโดพูดคุยกับคิงครับว่าจอยบอยเนี่ยจะเป็นคนที่สามารถเอาชนะไคโดได้นั่นเองครับแล้วก็นั่นแหละครับการที่ลูฟี่ผลปีศาจตื่นขึ้นมาในปัจจุบันนี้ครับตัวลูฟี่เนี่ยก็ถูกสุริชาเรียกว่าเป็นจอยบอยครับผมปัจจุบันนี้ลูฟี่มันก็เป็นจอยบอยไปแล้วไงนะถ้าไม่พลิกล็อกนะครับถ้าไม่มีอะไรที่มันผิดพลาดนอกเหนือไปกว่านี้นะครับผมก็น่าจะเป็นจุดจบก็น่าจะเป็นบทสรุปของไคโดแล้วครับผมในตอนนี้นะไอเรื่องที่ไคโดเคยพูดกับคิงว่าจอยบอยจะเป็นคนที่สามารถเอาชนะไคโดได้เฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่า ถ้าย้อนไปนะเราก็จะเห็นว่าในอดีตเนี่ยไคโดอ่ะรู้ชื่อจอยบอยมาจากคิงใช่ไหมครับผมคราวนี้เนี่ยตัวไคโดก็แบบมีทำนายมีความมั่นใจนะครับว่าเฮ้ยจอยบอยเนี่ยจะเป็นคนที่สามารถชนะไคโดได้ครับเป็นที่น่าสนใจว่าตัวไคโดเนี่ยไปรู้เรื่องราวตำนานจอยบอยมาได้ยังไงครับอาจจะรู้เรื่องราวของจอยบอยก่อนหน้าที่เขาจะได้พบเจอกับคิงอีกก็ได้นะครับแล้วทำไมไคโดถึงมั่นใจว่าจอยบอยจะต้องชนะไคโดได้ครับไคโดเนี่ยจะรู้เบื้องลึกเบื้องหลังของจอยบอยมากกว่าที่เราคิดหรือเปล่าครับอันนี้น่าสนใจมากครับแล้วเมื่อไคโดพูดแบบนี้นะแล้วตอนนี้ถ้าไคโดแพ้ลูฟี่ไปจริงๆครับผมตัวไคโดเนี่ยก็คงจะบรรลุแล้วก็ตรัสรู้ขึ้นมาได้นะครับว่าตัวลูฟี่ที่สามารถชนะไคโดได้เนี่ยนั่นแปลว่าตัวลูฟี่เนี่ยก็คือจอยบอยไปแล้วนั่นเองนะครับผมก็ต้องมาดูปฏิกิริยาของไคโดต่อไปครับว่าเมื่อรู้ว่าลูฟี่เป็นจอยบอยนะ ไคโดเนี่ยครับผมเขาจะมีท่าทีไปยังไงครับเขาคาดหวังอะไรกันแน่จากจอยบอยครับมีการคาดหวังมีการตั้งความหวังมากไปกว่าการที่จะให้จอยบอยมาโค่นล้มเขาหรือเปล่านะครับตอนนี้ที่น่าสนใจอีกเลยก็คืออ่ะมีการย้อนอดีตของไคโดนะครับผมเออไคโดในวัยเด็กนะครับอยู่ในอาณาจักรวอดก้านะครับผมซึ่งอ่ะเราก็คงจะได้รู้ชาติกำเนิดของไคโดด้วยละมั้งนะในตอนนี้นะคือก่อนหน้านี้แฟนๆพีก็แบบคิดกันไปต่างๆนานาใช่ไหมครับว่าชาติกำเนิดของไคโดนี่มันอะไรยังไงกันแน่นะผมมึงเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทอะไรนะมึงเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะก็ลองดูครับว่าถ้ามีการย้อนอดีตของไคโดให้เราได้เห็นประวัติความเป็นมาของไคโดที่ชัดเจนขึ้นครับเรื่องชาติกำเนิดของไคโดก็คงจะกระจ่างขึ้นมาด้วยนั่นเองครับส่วนอีกเรื่องนึงครับเรื่องการกู้วิกฤตของเกาะโอนิงาชิมะครับก็อย่างที่เล่าไปครับว่ามันจะมีเมฆเปลวอัคคีนะที่หายไปเพราะว่าโดนน้ำของไลโซนะครับผมเออถ้าเกิดว่าเมฆเปลวอัคคีมันก็เหมือนก้อนไฟวะแม่งโดนน้ำแล้วแม่งดับได้นะ <laughs> อาจจะเป็นก้อนไฟที่ทำหน้าที่ในการพยุงแล้วก็แบกสิ่งของลอยได้นะผมแต่พอโดนน้ำนะครับเออไฟพวกนี้มันก็ดับได้นะแต่นั่นแหละครับผมพอเมฆเปลวอัคคีของไคโดเนี่ยมันหายไปครับผมเท่ากับว่าเกาะโอนิชิมะเนี่ยก็สุ่มเสี่ยงต่อการตกใช่ไหมครับก็จะต้องเป็นหน้าที่ของโมโมะแหละที่ต้องสร้างเมฆเปลวอัคคีขึ้นใหม่แล้วก็แบกเกาะโอนิชิมะไม่ให้เกาะโอนิชิมะนั้นตกลงไปครับก็เป็นอะไรที่หงุดหงิดนะทำไมเหตุการณ์ไม่ต้องวนเวียนอยู่ใกล้ๆโมโมะตลอดแล้วผมแต่มันจะทำอะไรให้เป็นเรื่องเป็นราวก็ไม่เห็นจะทำได้สักทีนะ อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าไคโดแพ้แล้วนะครับผมตัวโมเองเนี่ยก็คงจะต้องแบบถึงเวลาในการสร้างเมฆได้แล้วแหละครับผมมันเป็นโอกาสดีแล้วที่มึงจะได้โชว์แสนยานุภาพนะ ที่จริงจะได้แก้คำครหาที่กูบ่นมาก่อนหน้านี้นะเออมันก็ควรที่จะถึงเวลาสร้างเมฆเปลวอัคคีมาแบกเกาะโอนิชิมะได้แล้วนะครับแต่นี่ก็เดาว่าถ้าสร้างขึ้นมาก็คงจะไม่ได้สร้างแบบยิ่งใหญ่อลังการอ่ะสมมติว่าเกาะโอนิชิมะมันกำลังจะตกใช่ไหมครับผมอ่ะโมโมก็อาจจะเป็นประมาณว่าสร้างเมฆเปลวอัคคีขึ้นมาครับผมแบกเกาะโอนิชิมะให้มันแบบพยุงไว้อ่ะ แบบตกลงมาอยู่ดีนะแต่ตกลงมาแบบช้าๆไงใช่ไหมครับคือสร้างเมฆขึ้นมารองรับเกาะโอนิชิมะไม่ให้เกาะโอนิชิมะแบบมันร่วงตกลงไปแบบตุ้มตามให้คนตายกันหมดนะครับผมอ่ะก็อารมณ์เหมือนกับว่าชะลอการตกของเกาะโอนิชิมะนะครับผมให้เกาะโอนิชิมะเนี่ยค่อยๆลงสู่ทะเลอย่างนิ่มนวลอะไรประมาณนั้นครับก็น่าจะพอทำได้นะเพราะถ้าเกิดว่าทำอย่างนั้นเนี่ยโมโมะเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องสร้างเมฆเปลวอัคคีที่มันยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็มีจำนวนมากเท่าไคโดครับอาจจะสร้างเมฆแค่จำนวนหนึ่งขึ้นมาก็ได้ครับผมในการทำหน้าที่พยุงเกาะโอนิชิมะนั่นเองครับอีกอย่างหนึ่งที่น่าสังเกตเลยคือถ้าเกิดว่าลูฟี่ต่อยไคโดแล้วก็ตกไปยังที่นครหลวงบุปผาได้แล้วจริงๆครับแปลว่าอ่ะเหตุการณ์ในตอนนี้เนี่ยตัวโมโมะน่ะมันน่าจะสามารถเคลื่อนเกาะโอนิชิมะได้แล้วนิดนึงใช่ไหมครับผมอย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะสามารถเคลื่อนเกาะโอนิชิมะให้หลบรัศมีการต่อสู้ระหว่างลูฟี่กับไคโดได้ครับนั่นเลยเป็นเหตุที่ทำให้ไคโดเนี่ยพอโดนลูฟี่ซัดไปนะครับก็ไม่ได้ตกหรือว่าสร้างความเสียหายใส่เกาะโอนิชิมะครับแต่ว่าจะตกไปที่นครหลวงบุปผาแทนนั่นเองนะก็ถือว่าอย่างน้อยนะความพยายามของโมโมะก็ประสบความสำเร็จไปแล้วอย่างหนึ่งนะผม อ่ะต่อไปก็เหลือแค่แบกเกาะโอนิชิมะครับผมซึ่งก็ควรที่จะทำได้แล้วแหละนะครับผมในเวลานี้นะปิดท้ายก่อนจากกันไปครับด้วยการพูดถึงเรื่องหน้าปกของตอนนี้กันหน่อยครับผม mini story ของพวกเจอมาครับโดยหน้าปกตอนนี้ครับเราจะเห็นว่ามีคนเผาหนังสือที่ใช้ขังนิจิกับยงจิไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ผมก็ปะติดปะต่อกับตอนที่แล้วนะครับผมที่ตอนที่แล้วเนี่ยไอ้บูเล่เนี่ยมันยื่นมือไปในกระจกใช่ไหมนะครับแล้วก็คิดว่าเอ๊ะน่าจะจับตัวเลจูได้น่าจะจับตัวอิจิจิได้อะไรประมาณนั้นครับผมอันนี้เดาว่าแสดงว่าไอ้มือที่บูเล่ยื่นไปจับเนี่ยมันอาจจะจับโดนตัวนิจิกับยงจิก็ได้ด้วยเพราะว่า ถ้าหนังสือของนิจิกับยงจิโดนเผาไปแล้วเนี่ยเท่ากับว่านิจิกับยงจิมันก็คงจะเป็นอิสระใช่ไหมครับผมแล้วก็คงจะออกอาละวาดอะไรอย่างนี้นะครับผมไอ้มือที่บูเล่จับไปนะครับผมอาจจะไปจับโดนพวกเจอมาที่กำลังอาละวาดอยู่ก็เป็นได้นะแล้วทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นั่นเองครับสำหรับการอัปเดตแบบเร่งด่วนมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบเก้า ครับและแล้วครับสิ่งที่ทุกคนรอคอยอยู่ก็มาถึงครับกับการที่ลูฟี่ซัดไคโดสะล่วงได้แล้วซักกะทีหนึ่งนะก็ขอแสดงความยินดีนะสำหรับทุกคนที่ติดตามภาควาโนะมาอย่างยาวนานนะผม กว่าจะชนะได้ เฮ้ยกินเวลาไปหลายปีกันเลยเดียวเชียวนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับอ่ะโอเคครับผมทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับก็หวังว่าจะชอบสนุกสนานในการรับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ